ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุมมองข่าวรายการจากทางวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ดิฉันดร.นิศากร ไพบูลย์สินรับหน้าที่มาพบกับคุณผู้ฟังนะคะนำข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจมาบอกเล่าให้ฟังกันนะคะในช่วงของรายการมุมมองข่าวทั้งในประเทศไทยและก็ในทั่วโลกค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังหลายองค์กรเนี่ยทั่วโลกนะคะก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการลาคลอดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า maternity leave กันมากขึ้นค่ะในล่าสุดนี้นะคะมติครม.นะคะก็ได้มีการเพิ่มวันลาคลอดให้กับข้าราชการหญิงจาก เก้าสิบ วันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วันและนอกจากนี้นะคะการลาคลอดของข้าราชการหญิงยังได้รับเงินเดือนอีกด้วยค่ะเรื่องราวนี้นะคะก็จะเป็นพลังที่เรียกว่าเป็นการสนับสนุนสตรีนะคะทั่วโลกนะคะตามมาตรการของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีนะคะและคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบนะคะในหลักการนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะคะและในวันนี้ค่ะเราก็นำเอาเรื่องราวของแมลงนะคะที่กำลังเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั๊กแตนระบาดเนื่องจากว่ามันทำลายเทือกสวนไร่นาของเกษตรกรไปทั่วโลกเลยค่ะและส่งผลให้นะคะอาจจะเกิดวิกฤตอาหารต่อ ต่อมวลมนุษยชาติเนี่ยโดยรวมก็ว่าได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องนี้องค์กรวิจัยอาหารและการเกษตรแห่งชาติญี่ปุ่นก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีนะคะที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะคะแต่ว่าใช้แสงเลเซอร์ในการที่จะคาดการณ์ว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางบินของแมลงค่ะแล้วก็ใช้แสงเลเซอร์ยิงให้แมลงตกลงมาค่ะคาดว่านะคะก็จะสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ได้นะคะในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นรายการมุมมองข่าววันนี้นำเสนอคุณผู้ฟังค่ะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกันในข่าวแรกกันนะคะก็คือเรื่องของการอนุมัติให้เพิ่มวันลาคลอดให้กับข้าราชการหญิงค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
มุมมองข่าวแรกในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของการที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเพิ่มวันลาคลอดให้กับข้าราชการหญิงจาก เก้าสิบ วันที่เคยได้รับนะคะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วันแล้วก็ยังสามารถที่จะได้รับเงินเดือนอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็จะเป็นการเห็นชอบในหลักการมาตรการสนับสนุนสตรีให้เป็นพลังสำคัญทางเศรษฐกิจตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอเข้ามานะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยมาตรการย่อยสามมาตรการด้วยกันค่ะ มาตรการแรกนะคะก็จะเป็นมาตรการจัดบริการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอายุต่ำกว่าสามปีซึ่งก็จะเป็นการขยายบริการของศูนย์เด็กเล็กและสถานรับเลี้ยงเด็กให้รับเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงสามปีนอกจากนี้ก็ยังขยายเวลาเปิดปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและสถานรับเลี้ยงเด็กให้สอดคล้องกับวิถีคนทำงานตามบริบทของพื้นที่ เรื่องนี้ก็มีความจำเป็นนะคะเพราะหากว่าแม่ไปทำงานแล้วนะคะการคลอดลูกเนี่ยนะคะก็จะต้องหานะคะศูนย์เด็กเล็กหรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะเป็นผู้รับเลี้ยงกันนะคะ ในมาตรการที่สองนะคะก็จะเป็นมาตรการขยายวันลาคลอดของแม่โดยได้รับค่าจ้างนะคะซึ่งก็จะเป็นการแก้ไขระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาโดยแก้ไขวันลาคลอดบุตรของข้าราชการจากเดิม เก้าสิบ วันเป็น เก้าสิบ แปด วันนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังเสนอประเด็นแก้ไขระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาเพิ่มขึ้นให้ข้าราชการลาคลอดบุตรนะคะเก้าสิบแปดวันแล้วก็สามารถลาได้อีกไม่เกินเก้าสิบวันนะคะซึ่งก็รวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดวันแล้วก็จะได้รับเงินเดือนค่ะร้อยละห้าสิบของเงินเดือนปกตินะคะก็ได้รับเงินเดือนครึ่งหนึ่งของเงินเดือนปกติค่ะ ในส่วนของสามีค่ะก็จะมีมาตรการที่สามนะคะส่งเสริมการลาของสามีเพื่อช่วยภรรยาดูแลบุตรหลังคลอดก็จะเป็นการปรับแก้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ให้ข้าราชการชายสามารถลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรจากเดิมลาครั้งหนึ่งติดต่อกันได้ไม่เกินสิบห้าวันทำการก็จะให้เป็นลาได้สิบห้าวันทำการแล้วก็สามารถลาได้เป็นช่วงๆไม่ติดต่อกันจนครบวันลา นี่ก็เป็นมาตรการที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้เสนอเข้ามา อย่างคณะรัฐมนตรีนะคะและคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบในหลักการนี้ค่ะเนื่องจากว่าผู้หญิงมีบทบาททางด้านเศรษฐกิจ น้อยกว่าผู้ชายนะคะ เพราะว่าผู้หญิงมีส่วนร่วมในแรงงานเนี่ยถ้าคิดว่าผู้ชาย ยี่สิบ ล้านคนนะผู้หญิงมีเพียงแค่ สิบเจ็ด ล้านคนเท่านั้น แล้วก็อยู่ในแรงงานในระบบและนอกระบบนะคะ และนอกจากนี้แล้วผู้หญิงก็มีอัตราการว่างงานที่สูงกว่าผู้ชาย ถึงแม้ว่าในประเทศไทยสัดส่วนประชากรผู้หญิงจะมีมากกว่าประชากรผู้ชายก็ตามค่ะ แต่เนื่องจากว่าผู้หญิงถูกกำหนดให้มีบทบาทเป็นผู้รับภาระทำงานบ้านและงานนอกบ้าน จึงส่งผลให้ผู้หญิงขาดโอกาสในการพัฒนาตนเอง และต้องใช้เวลาการทำงานส่วนหนึ่งไปกับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร จึงทำให้ถูกมองว่าประสิทธิภาพในการทำงานน้อยกว่าผู้ชาย และนอกจากนี้ค่ะ ตลาดแรงงานก็ยังเห็นว่าการตั้งครรภ์ของผู้หญิงเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับสถานประกอบการค่ะ ดังนั้นทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ จึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาในเรื่องของรายละเอียด แล้วก็นำความเห็นของหน่วยงานต่างๆเนี่ยไปประกอบการพิจารณาและก็ได้ข้อยุติที่ชัดเจนนะคะ จึงได้นำเสนอให้กับทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะดำเนินการนะคะให้อ่าเรียบร้อยนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ฟังคะก็มีองค์กรในต่างประเทศและในประเทศไทยนะคะหลายแห่งแล้วนะคะที่ได้อนุญาตให้ผู้หญิงลาคลอดได้นานขึ้นแล้วก็ยังอนุญาตให้ฝ่ายชายลาไปดูภรรยาได้ค่ะอย่างเช่นบริษัทยาโนวาติสแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ให้พนักงานชายเนี่ยนะคะลาหยุดดูแลภรรยาได้เก้าสิบแปดวันแล้วก็ยังได้รับเงินเดือนอีกด้วยค่ะ หรืออย่างวอลโว่ก็ให้สิทธิประโยชน์สำหรับพนักงานที่มีครอบครัวให้ลาไปเลี้ยงลูกได้ ยี่สิบสี่ สัปดาห์และครอบคลุมทุกเพศชายและเพศหญิงรวมไปถึงการรับเลี้ยงค่ะ นี่ก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะคะที่น่าสนใจค่ะและทางรายการก็นำมาฝากคุณฟังในช่วงแรกนะคะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะเดี๋ยวมาพบกันในเรื่องของตั๊กแตนระบาดไปทั่วโลกเลยค่ะจะส่งผลอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะเรื่องของตั๊กแตนระบาดนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะคะเนื่องจากว่าตั๊กแตนเนี่ยนะคะมามาทีหนึ่งนี่นะคะทำลายเทือกสวนไร่นาของเกษตรกรนี้หายไปหมดเลยค่ะซึ่งนะคะหากว่าเป็นในหลายๆที่ทั่วโลกนะคะก็จะส่งผลให้เกิดวิกฤตอาหารต่อมวลมนุษย์โดยรวมได้ค่ะ เพราะว่าตั๊กแตนนะคะก็ทำลายไร่นาแอฟริกาฝั่งตะวันออกมาแล้วนะคะไม่พอค่ะเขาก็ยัง ตามไปที่ประเทศอินเดียปากีสถานค่ะจนองค์การสหประชาชาติต้องออกมาเตือนว่าตั๊กแตนระบาดนี้คือวิกฤตแห่งมวลมนุษยชาตินะคะเพราะว่าอนาคตข้างหน้านี้อาจจะทำให้โลกขาดแคลนอาหารได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะทางองค์การสหประชาชาตินะคะก็ได้พูดถึงประเด็นฝูงตั๊กแตนที่กำลังเป็นภัยคุกคามความมั่นคงด้านอาหารในแอฟริกาตะวันออกและกำลังจะลามไปทุกภูมิภาคค่ะ เนื่องจากว่าตั๊กแตนนี้นะคะมีจำนวนมากมายมหาศาลนะคะทำลายพืชพันธุ์นับแสนแล้วยังเรียกร้องนะคะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันหาทางรับมือกับตั๊กแตนค่ะ ยู เอ็น อธิบายว่าตั๊กแตนถือเป็นสัตว์อพยพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะตั๊กแตนชอบอยู่เป็นฝูงและสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้เวลาอพยพเป็นฝูงก็จะสามารถใช้เวลาเดินทางเป็นระยะเวลานานๆและสายพันธุ์ที่มีความสามารถในการทำลายล้างสูงก็คือพันธุ์ Desert Locust เรื่องนี้นะคะทางด้านขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งแห่งสหประชาชาติหรือว่า เอฟ เอ โอ ก็ได้ออกมาประกาศเตือน เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะว่าเราควรจะต้องมีการรับมือนะคะแบบฉุกเฉินค่ะ เพราะว่าประชากรกว่า สิบสอง ล้านคนในเอธิโอเปียโซมาเลียเคนยากำลังวุ่นวายกับการรับมือของวิกฤตอาหารค่ะ ผู้อำนวยการ เอฟ เอ โอ ระบุว่าสถานการณ์ตั๊กแตนระบาดนี้เป็นภัยคุกคามระดับสากลเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านอาหารทั่วอนุภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นเอธิโอเปียเคนยาโซมาเลียต่างก็เผชิญกับฝูงกองทัพตั๊กแตนแบบที่ไม่มีใครคาดการมาก่อนค่ะ ดิฉันใช้คำว่าฝูงกองทัพตั๊กแตนนี้นะคะเนื่องจากว่ามีจำนวนมหาศาลค่ะแล้วพันธุ์ Desert Locust ก็มีระดับการทำลายล้างสูงตั๊กแตนฝูงหนึ่งคุณผู้ฟังว่ามีจำนวนกี่ตัวคะ ตั๊กแตนฝูงหนึ่งมีจำนวนประมาณร้อยล้านตัวค่ะ มันสามารถเคลื่อนไหวได้ยาวไกลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อวันสามารถกินอาหารได้ชนิดที่เรียกว่ากินจนหมดไร่สวน กินได้เท่าน้ำหนักตัวของตั๊กแตนอยู่ที่สองกรัมจากนั้นก็สืบพันธุ์ เดือนที่ผ่านมารัฐบาลโซมาเลียและรัฐบาลปากีสถานก็ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อป้องกันพืชผลและชาวนาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะฝูงตั๊กแตนก็ จาก เคนยาโซมาเลียเอธิโอเปียเขาก็ไปถึงชายแดนอินเดียปากีสถานค่ะ จำนวนตั๊กแตนมีมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านตัวในปากีสถานตั๊กแตนทำลายไร่มะเขือเทศข้าวสาลีฝ้ายส่งผลให้ราคาอาหารสูงขึ้นทันทีค่ะในขณะที่อินเดียฝั่งตะวันตกก็เผชิญกับความทุกข์ยากเช่นเดียวกันตั๊กแตนระบาดทำลายทุ่งเมล็ดยี่หร่าซึ่งเป็นเครื่องเทศจำนวนมากกว่า หกหมื่นหก พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ล่าสุดนะคะ ประเทศจีนก็ประกาศเตือนพื้นที่ที่มีพรมแดนติดกับอินเดียและปากีสถานให้เฝ้าระวังฝูงตั๊กแตนค่ะ เนื่องจากว่านะคะในแถบนี้นะคะ ก็ตั๊กแตนนะคะ ถือว่านะคะสามารถที่จะบินไปได้นะคะ แม้ว่าจะมีพรมแดนเชื่อมต่อกัน ถือเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งค่ะ และ ล่าสุดเจ้าหน้าที่จีนก็เริ่มมีการตรวจสอบชายแดนปากีสถานที่เชื่อมต่อจีนตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลซินเกียงแล้วค่ะ เนื่องจากว่าต้องมีการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดน เริ่มมีการตรวจสอบทั้งดิน และพืชพันธุ์ที่อาจเป็นเหตุให้ตั๊กแตนฝังตัวหรือวางไข่ได้ค่ะ ในส่วนของตั๊กแตนที่ทำลายแอฟริกานะคะ ทางด้านของเคนยา โซมาเลีย เอธิโอเปียค่ะ ประเทศเคนยาถือเป็นประเทศที่มีฝูงตั๊กแตนโจมตีหนักที่สุดค่ะ มีมากถึง สองแสน ล้านตัวค่ะ ทำลายทุ่งเลี้ยงสัตว์และที่ดินเพาะปลูกราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ ทำให้เคนยาขาดแคลนอาหารที่จะเลี้ยงผู้คน แปดสิบสี่ ล้านรายและฝูงตั๊กแตนนี้นะคะ ก็ถือว่าทำลายล้างเคนยา เอธิโอเปีย โซมาเลีย หนักที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญ เอฟ เอ โอ ปากีสถานนะคะ นายชาคิลข่านบอกว่าภาวะโลกร้อนทำให้ช่วงการผสมพันธุ์ของตั๊กแตนขยายเวลายาวนานยิ่งขึ้น จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การทำลายล้างฝูงตั๊กแตนนี้ไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ฝูงตั๊กแตนสามารถเคลื่อนตัวได้ไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อวันค่ะ และตอนนี้นะคะ ทางด้านขององค์การอาหารและยาก็กำลังหางบประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สี่จุดสาม พันล้านบาท เพื่อที่จะต่อสู้กับตั๊กแตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่แอฟริกาตะวันออก ที่มีประเทศเคนยา โซมาเลีย เอธิโอเปียแล้วก็มีฝูงตั๊กแตนระบาดอย่างหนักในขณะนี้ค่ะ พอเรากลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ คุณผู้ฟังคะ องค์การวิจัยอาหารและการเกษตรแห่งชาติญี่ปุ่นหรือเรียกสั้นๆว่า เนโร กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถคาดการณ์เส้นทางการบินของแมลง และสามารถยิงให้แมลงตกลงมาได้ด้วยแสงเลเซอร์ค่ะ คาดว่าจะเป็นความร่วมมือกับหุ้นส่วนที่เป็นภาคเอกชนเพื่อที่จะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ทางการค้าได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็อีก สาม ปีข้างหน้าค่ะ ซึ่งระบบดังกล่าวนี้ญี่ปุ่นก็คาดว่าสามารถที่จะทำให้การเกษตรพัฒนาได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น แล้วก็จะเป็นวิถีทางนะคะ ที่จะช่วยหาทางออกในการลดการใช้ยาฆ่าแมลง ลดการใช้สารเคมีที่เป็นพิษ ที่เคยใช้ในการทำเกษตรกรรมแบบทันสมัยค่ะ ทางด้านเนโรของญี่ปุ่นนี้นะคะ ก็คาดการณ์ว่าความต้องการอาหารในโลกจะเติบโตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าสิบ เนื่องจากว่าอัตราประชากรโลกเติบโต แต่ว่าการผลิตเมล็ดธัญพืชจะมีการเจริญเติบโตช้าลง เพราะว่าภาวะโลกร้อนและก็การสร้างความเสียหายจากแมลงรบกวนอย่างหนักค่ะ มีการประเมินว่าโรคแมลงทำลายอาหารโลกไปแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารเคมีถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวาง เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงได้ แต่การใช้สารเคมีขนาดใหญ่นี้ก็ทำลายสภาพแวดล้อมไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ มัสยา มาสุมุระนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยหน่วยงานควบคุมการรบกวนจากแมลง จึงพัฒนาระบบเลเซอร์เพื่อใช้สามารถควบคุมแมลงได้อย่างเป็นมิตรกับระบบนิเวศ แต่ระบบนี้นะคะยังไม่สามารถนำมาใช้งานได้จริงนะคะ แต่ว่าการใช้งานของมันนะคะ หลักก็คือการใช้กล้องจับภาพแมลงและสามารถกำหนดทิศทางเพื่อยิงแมลงดังกล่าวได้ภายในระยะเวลา ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าอย่างเร็วมากเลยค่ะ และสำหรับแมลงแล้วนะคะ ระยะเวลานี้ก็ถือว่านานมากนะคะ สำหรับแมลงที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีควีนส์แลนด์นะคะ ก็กำลังคิดค้นวิธีการคาดการณ์เส้นทางการบินของเหล่าแมลงเช่นกันค่ะ แต่เป้าหมายของนักวิจัยที่ประเทศออสเตรเลียก็คือหนอนกระทู้ผัก หนอนรัง ซึ่งแมลงชนิดนี้ถือว่าเป็นแมลงที่ร้ายกาจมากในเอเชียค่ะ เพราะว่าสร้างความเสียหายกับพืชและกำจัดได้ยากมาก นอกจากนี้นะคะ ก็ ก็ยังมีหนอนกระทู้ฝ้าย ซึ่งทำลายพืชผักเช่นถั่วเหลืองกะหล่ำปี สตรอเบอรี่ และพืชผักอื่นๆอีกหลายชนิดค่ะ นักวิจัย Queensland University of Technology ก็ได้ทดลองยิงศัตรูพืชเหล่านี้โดยใช้ระบบคาดการบินของแมลง เช่นเดียวกับญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาใช้กล้องที่มีสองเลนขึ้นไปและใช้เซ็นเซอร์แยกภาพที่มีลักษณะเหมือนกล้องสองทางไกล แมลงและหนอนเหล่านี้สามารถบินได้ หกจุดเก้า เซนติเมตร ในระยะเวลา ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีค่ะ หลังจากเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวได้แล้ว ระบบก็จะคาดการณ์เส้นทางการบินของแมลง ขณะที่เคลื่อนไหวทันที แล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงไปที่เป้าหมายค่ะ การใช้ระบบดังกล่าวนี้นะคะ สามารถจัดการให้พวกตัวดักแด้ของผีเสื้อกลางคืนที่มักเคลื่อนที่เป็นกลุ่มได้ด้วยค่ะ สามารถจัดการพวกตัวอ่อนที่เข้ามาทำลายพืชผักเศรษฐกิจ เช่นข้าวโพดได้ในระยะเวลากว้าง และยังสามารถที่จะจัดการกับพวกตั๊กแตนทะเลทรายที่เข้ามาทำลายพืชผล ที่เป็นภัยคุกคามความมั่นคง ในแอฟริกาตะวันออกกลางและอินเดียปากีสถานในปัจจุบันนี้ได้นะคะก็คือพันธุ์ Desert Locust นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังค่ะ แบบจำลองนี้นะคะสามารถกำจัดแมลงด้วยการยิงเลเซอร์คาดว่าภายในหนึ่งครั้งจะกำจัดแมลงได้ถึงสามร้อยตัวต่อนาที และนักวิจัยคาดว่าจะเริ่มทดสอบในระบบทุ่งหญ้าในปีนี้ค่ะและคาดว่าจะใช้โดรนควบคู่กับระบบดังกล่าวด้วยนะคะแล้วก็การใช้โดรนควบคู่นี้จะทำให้กำจัดแมลงได้อย่างทรงประสิทธิภาพด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะข่าวสุดท้ายของรายการมุมมองข่าววันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่จะมาแนะนำคุณผู้ฟังตามงานวิจัยนะคะผลการวิจัยชิ้นล่าสุดนะคะของนักวิทยาศาสตร์ที่พบว่าการอยู่ใกล้ธรรมชาติหรือสัมผัสแหล่งธรรมชาติท่ามกลางเมืองใหญ่ ช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ เพราะว่าความเหงาหรือความโดดเดี่ยวนี้ถือเป็นสิ่งที่น่ากังวลด้านสุขภาพมันสามารถที่จะสร้างความเสี่ยงให้เกิดการเสียชีวิตได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะมาแนะนำคุณผู้ฟังว่าเราอย่าปล่อยให้ความเหงาสร้างความเสี่ยงให้กับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆ การที่ต้องเผชิญกับอากาศเป็นพิษนะคะหรือว่าการที่ผู้คนชอบดื่มเหล้านะคะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมนะคะที่จะส่งผลกระทบต่อความเหงาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยัง มีผลงานวิจัยนะคะระบุว่านะคะผู้ที่อยู่ในเมืองใหญ่ที่มีความแออัดต้องการที่จะลดความเหงาลง ก็ต้องหันมารวมกลุ่มในสังคมมากขึ้นและใกล้ชิดกับธรรมชาติให้มากขึ้นเพื่อคลายความโดดเดี่ยวได้นะคะ การใช้เวลากับธรรมชาติจะช่วยกระตุ้นให้เกิดความสุขค่ะ มีการประเมินว่าการเดินป่าช่วยทำให้อังกฤษลดงบต้นทุนในการรักษาสุขภาพจิตของคนอังกฤษได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราวๆ แปดพัน ล้านบาท ซึ่งพื้นที่ธรรมชาติในเมืองใหญ่ก็จะช่วยลดความโดดเดี่ยวของผู้คนและก็ยังทำให้คนรู้สึกผูกพันกับสถานที่และยังเพิ่มโอกาสในการเข้าสังคมมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนสาธารณะต่างๆนะคะสามารถที่จะ ทำให้ มีประโยชน์นะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติก็จะส่งผลดีให้คนในเมืองใหญ่มีความสุขแล้วก็ลดความโดดเดี่ยวให้ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีคำแนะนำของนักบินอวกาศของ นาซา นายสกอตต์เคลลี่ที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ที่ห่างจากโลก สองร้อยห้าสิบ ไมล์เป็นเวลาหนึ่งปีเขาอยู่คนเดียวนะคะคุณฟังเขา ให้คำแนะนำว่าการที่เราเนี่ยต้องอยู่คนเดียวนะคะในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น work from home นะคะหรือว่าการที่จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั้นนะคะเราจะต้องเข้าใจนะคะในเรื่องของอ่าการทำงานให้เป็นอย่างดีนะคะการที่อยู่กับธรรมชาติบ้างหากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้างนะคะเช่นการอ่านหนังสือหรือการคุยกับครอบครัวกับเพื่อนนะคะเป็นกิจกรรมการวิดีโอคอลหรือการดูภาพยนตร์ซีรีส์การอ่านหนังสือก็จะช่วยได้ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของการ work from home นะคะเราควรที่จะต้องแบ่งเวลางานกับเวลาส่วนตัวให้ชัดเจนค่ะนี่เป็นการแนะนำของสกอตต์เคลลี่นักบินอวกาศนะคะที่เขาเคยอยู่คนเดียวมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะที่สถานีอวกาศนอกโลกนะคะมาแนะนำให้คุณผู้ฟังค่ะว่าเราควรที่จะต้องสร้างเส้นแบ่งเวลางานกับเวลาส่วนตัวให้ชัดเจนค่ะเวลาไหนทำงานทำงานและเวลาไหนเป็นเวลาส่วนตัวนะคะเราก็หากิจกรรมทำนะคะไม่ว่าจะเป็นการคุยกับครอบครัวกับเพื่อนหรือจะเป็นการดูซีรีส์ดูภาพยนตร์อ่านหนังสือหรืออาจจะไปเดินเล่นในสวนสาธารณะนะคะหรืออาจจะไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติได้เลยค่ะเพราะว่าเมืองไทยเรานะคะก็มีสถานที่สวยงามอยู่มากมายเราสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเราเองได้ค่ะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขนะคะในช่วงเดือนแรกของปีใหม่นี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม